สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมในช่วงเวลาของ Speed News นะคะ กับการอัปเดตข่าวสารในโลกของยานยนต์ค่ะ ทางช่อง True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel นะคะ และอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สปีดแชนแนลไทยแลนด์ ดอท คอม ค่ะ ช่วงนี้อยู่กับคุณพัทราอภิญญาวาสและดิฉันชัญญาภากรพัฒน์ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเราไปเริ่มต้นกันที่เรื่องฮอตๆกันต่อดีกว่านะคะ
อืม อืม
หลังจากที่คุณกิ๊ฟซ่านะคะ ได้เมาแล้วขับแล้วเกิดอะไรขึ้นคะคุณกวาง
ใช่ ล่าสุดนี้นะทางส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณกิ๊ฟซ่าออกมาทวีตข้อความบอกว่ารู้สึกเสียใจกับการกระทำของเธอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอโทษในส่วนของครอบครัว แล้วก็ทางด้านการงานที่อาจจะสร้างความเสียหายนะ แต่ทางด้านคดีความแล้วนะคะศาลได้สั่งจำคุก
ค่ะ
หนึ่ง เดือนนะคะ ปรับเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ในฐานข้อเอ่อเมาแล้วขับนะคะ แล้วก็ไม่มีใบขับขี่ค่ะ แต่ทั้งหมดนี้รอลงอาญา สอง ปีนะคะ แล้วก็คุมความประพฤติ หนึ่ง ปีค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ นางสาวปิยาพงกุลภาหรือว่ากิ๊ฟซ่าค่ะ ได้เดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะ หลังจากถูกเจ้าหน้าที่จับกุมพบปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึง แปดสิบสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ขณะขับรถผ่านในย่านพัฒนาการเมื่อคืนที่ผ่านมา จากนั้นร้อยตำรวจตรีจักราวุธดอนประจำพนักงานสอบสวนสน.คลองตัน ได้นำตัวนางสาวปิยานะคะ ไปส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดพระโขนงนะคะ ในความผิดขับรถขณะเมาสุรา ซึ่งศาลเห็นนะคะว่ากิ๊ฟซ่ามีความผิดตามพรบจราจรทางบก มีความผิดขณะขับรถเมาสุรา และขับรถโดยไม่มีใบอนุญาต ศาลพิจารณาจำคุก สอง เดือนปรับ หกพัน บาท แต่จำเลยไม่เคยลงต้องโทษมาก่อนนะคะ เห็นสมควรลดโทษให้กึ่งหนึ่ง เหลือจำคุก หนึ่ง เดือน ปรับ สามพันห้าร้อย บาท โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญา สอง ปี และให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่คุมประพฤติไม่เกิน สี่ ครั้งในระยะ หนึ่ง ปีนอกจากนี้นะคะยังทำยังให้ทำงานกิจกรรมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงด้วยค่ะ ส่วนเฮียฮอก็ออกมาบอกนะคะว่าเดี๋ยวตอนนี้งดงานก่อนนะกิ๊ฟซ่า งดงาน สาม เดือนถึง หก เดือนนะคะ ดูความประพฤติไปก่อนค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของการเมาแล้วขับนะคะ ก็เป็นคดีความกันยาวต่อเนื่องเลยนะคะไปอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ
อืม
ที่ต้องบอกว่าช่วงที่แล้วนี่มีรถตกทางด่วนกันบ่อยมากนะคะ
ค่ะใช่
หลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ออกมานะคะ หาทางป้องกันและแก้ไขค่ะ รวมไปถึงกทพ.ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมนะคะ ที่จะแก้กฎความเร็วบนทางด่วนนะคะ อาจจะกำหนดความเร็วไว้อยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หรืออาจจะปรับให้มากกว่านี้ ยังไงก็แล้วแต่นี่นะคะ ก็ต้องดูความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งค่ะและก็คาดว่าการศึกษานั้นน่าจะได้ข้อสรุปในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ คุณอัยณัฐ ถินภัย ผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือว่ากทพ.นะคะ ได้เผยว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น คณะกรรมาธิการวุฒิสภา ได้เรียกกทพ.เข้าชี้แจงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุรถตกทางด่วนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ ว่ามีสาเหตุมาจากอะไร และทางกทพ.ดำเนินการแก้ไขอย่างไร ซึ่งตนก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ลดแรงประทะ สิบสาม จุดเสี่ยง ก็คาดว่าจะเรียบร้อยภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ นอกจากนี้นะคะยังสั่งการให้ฝ่ายบำรุงรักษานั้นหมั่นออกไปทาสีสะท้อนเส้นจราจรเครื่องหมายเตือนต่างๆ ให้เห็นเด่นชัดอยู่เสมอนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้ทางนั้นตัดสินใจบริเวณทางแยกได้อย่างถูกต้องแม่นยำค่ะ ซึ่งทางคณะกรรมาธิการเองก็พอใจกับผลการชี้แจงนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทางกทพ.นั้นอยู่ระหว่างดำเนินการทำเวิร์กช็อปกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม โดยกทพ.จะเป็นเจ้าภาพร่วมกับสำนักงานนโยบาย และแผนการขนส่งและจราจร หรือสนข.ในการให้ความรู้การใช้รถใช้ถนน การขับขี่ที่ปลอดภัย การใช้อุปกรณ์ช่วยด้านความปลอดภัยต่างๆ เพื่อบูรณาการร่วมกันในการรณรงค์ความปลอดภัยทางถนน ลดการเกิดอุบัติเหตุ และการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
สำหรับการเกิดอุบัติเหตุบนทางด่วนส่วนใหญ่นะคะมีสาเหตุจากการที่ผู้ขับขี่ใช้ความเร็วสูงมากนะคะซึ่งกทพ.ก็ได้ยึดความเร็วตามพรบจราจรสำหรับรถยนต์สี่ล้อวิ่งได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเขตเมืองส่วนนอกเมืองกำหนดไว้ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งนี้ก็มีหลายฝ่ายนะคะท้วงติงกันเข้ามาว่าการกำหนดดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่สัมพันธ์กับลักษณะของการใช้ทางด่วนที่ต้องการความเร็วจึงควรมีประกาศกำหนดอัตราความเร็วที่เหมาะสมอย่างแท้จริงนะคะเพื่อให้สามารถบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับผู้ที่ใช้ความเร็วเกินซึ่งก็จะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ในส่วนหนึ่งทั้งนี้ทางกทพ.ก็อยู่ระหว่างการศึกษาซึ่งจะต้องตอบสังคมให้ได้นะคะว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็นเท่านี้และอัตราความเร็วที่จะเปลี่ยนใหม่เนี่ยต้องรองรับการเดินทางของผู้ที่ต้องการใช้ทางด่วนได้ซึ่งเป็นไปได้นะคะว่าอาจคงที่อยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิมหรืออาจปรับเพิ่มขึ้นต้องดูความเหมาะสมอีกครั้งและก็คาดว่าการศึกษาจะได้ข้อสรุปในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะย้ำกันอีกทีนะคะว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแต่ทางนอกเมืองเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะตามพรบการจราจรค่ะ
อืม ค่ะ จริงๆ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่หลายๆคนอาจจะ นะคะ ขัดเคืองนิดนึงว่าเอ๊ะบางทีรถโล่งอะนะ
ขัดเคืองนะ อ่า
บนทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราขับ แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจจะช้าไปนิดนึง
อืม
แต่อย่างไรก็แล้วแต่
ก็อย่างที่บอกไปว่าใช้ทางด่วนก็ต้องการความเร็ว
ค่ะ ถูกถูกนะคะ ก็ต้องการความเร็วให้มากยิ่งขึ้นยังไงก็
อืม
พิจารณานะคะ ก็ต้องรอดูผลพิจารณากันต่อไปว่าจะไปลงเอยกันที่ความเร็วที่เท่าไหร่นะคะอืม
อ่าเราไปต่อกันที่สถานการณ์ของราคาก๊าซ แอล พี จี กันบ้างนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยตลาดโลกก็มีอัตราการราคาของ
ค่ะ
แอล พี จี เนี่ยผันผวนนะคะทำให้ทางกบงเนี่ยก็เตรียมที่จะปรับขึ้นราคาของ
อืม
แอล พี จี ในภาคขนส่งนะคะเพื่อลดภาระของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ
ค่ะ
โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะ นายอารักษ์ชนทานนท์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกนะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.อยู่ระหว่างการติดตามสถานการณ์ของราคาก๊าซหุงต้ม แอล พี จี ตลาดโลกอย่างใกล้ชิดหลังจากที่มีความต้องการทั่วโลกมีแนวโน้มสูงขึ้นล่าสุดราคาที่ไทยจะนำเข้าอยู่ในระดับ หนึ่งพัน เหรียญสหรัฐต่อตันซึ่งหาก หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปหรือ อี ยู มีมาตรการที่ชัดเจนในการช่วยเหลือประเทศสมาชิกก็เชื่อว่าราคาพลังงานจะมีโอกาสปรับขึ้นอีกและกบง.อาจปรับราคา แอล พี จี ภาคขนส่งเพื่อลดภาระของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะกบง.ได้ปรับ แอล พี จี ภาคขนส่งไปแล้ว ยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมจากราคา ยี่สิบเอ็ดบาทสิบสาม สตางค์เป็น ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมซึ่งการพิจารณาครั้งต่อไปอาจมีการประชุมในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ว่าจะมีการปรับขึ้นอีกเท่าไหร่นอกจากนี้ที่ประชุมกบง.ยังเห็นชอบให้ปรับลดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันของน้ำมันเบนซินน้ำมันแก๊สโซฮอลลง ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรและปรับลดอัตราเงินชดเชยของน้ำมันดีเซลลง ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรเพื่อเพิ่มค่าการตลาดให้แก่ผู้ค้าเพื่อไม่ให้ปรับราคาน้ำมันขายปลีกค่ะสำหรับการปรับอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันในครั้งนี้จะส่งผลให้กองทุนมีภาระลดลงจากเดิมที่ติดลบ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทต่อวันนะคะเป็นติดลบลดลงเหลือ หนึ่งร้อยหก ล้านบาทต่อวันโดยฐานะของกองทุนน้ำมันณวันที่ เก้า กันยายนนี้มีฐานะสุทธิติดลบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวซึ่งอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ
ค่ะ
โดยมีแนวโน้มที่อาจจะมีการปรับราคาสูงขึ้นนะคะทางด้านของก๊าซแอล
อืม
พี จี
อืม อันนี้ก็ต้องมาตามอัปเดตนะคะในราคาของน้ำมันเนี่ย Speed News ของเรานี่ตามติดๆเลยนะคะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในทุกๆช่วงเลยนะคะ
ตามติดค่ะ
พูดถึงเรื่องราวของน้ำมันไปดูเรื่องราวของรถโดยสารสาธารณะกันบ้างดีกว่านะคะ งานนี้นั้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ เขาก็มีมตินะคะให้ทางขสมกนั้นนะคะ สามารถกู้เงินจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท เพื่อที่จะชำระคืนหนี้เงินกู้กันได้แล้วนะคะซึ่งการนี้นะคะ คุณศันสนีย์นาคพงศ์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้บอกกับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ได้อนุมัติองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.ได้กู้เงินเพื่อนำไปชำระคืนเงินต้น เงินกู้และดอกเบี้ยที่ครบกำหนดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทค่ะซึ่งก็จะแบ่งเป็นวงเงินไถ่ถอนพันธบัตร และชำระคืนเงินต้นเงินกู้ที่ถึงกำหนดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ล้านแปดแสนสามหมื่น บาท ส่วนที่เหลือนั้นนะคะ ก็จะเป็นค่าดอกเบี้ยค่ะ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านสองหมื่น บาท โดยให้กระทรวงการคลังนั้นเป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้ และกำหนดวิธีการกู้เงิน เงื่อนไข และก็รายละเอียดต่างๆค่ะ โดยคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้รายงานว่านะคะหนี้จำนวนดังกล่าวของขสมก.เป็นหนี้ที่พอกพูนมาเป็นระยะเวลานานแล้วรวมกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาททีเดียวนะคะซึ่งงานนี้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็เห็นว่าขสมก.นั้นควรที่จะดำเนินการให้เห็นชัดเจนว่าสามารถบริหารงานเลี้ยงตัวเองได้หรือไม่นะคะโดยแยกผลประกอบการที่เกิดขึ้นออกจากมูลหนี้สะสมค่ะอันนี้ก็เป็นนะคะรายงานความเคลื่อนไหวของทางขสมก.นะคะถึงจำนวนเงินกู้นะคะที่น่าจะต้องกู้เพิ่มเติมถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาททีเดียวนะคะอืม
อืมค่ะและก่อนจะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจในช่วงแรกนี้นะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์มาจากทางด้านของ Yamaha ค่ะเป็นการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบนะคะในรายการ
ค่ะ
Yamaha Cup Race สองพันสิบสอง สนามที่ สาม แล้วนะคะงานนี้ไปจัดกันที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งจังหวัดตรังโดยจะมีขึ้นในวันที่
ค่ะ
สิบหก กันยายนนี้นะคะคุณผู้ชมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาค่ะพี่น้องชาวจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยห้ามพลาดนะคะงานนี้ภายในงานก็จะมีการนำเอา Yamaha รุ่น ที ที เอ็กซ์ เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะที่มีการแต่งมาจากสำนักแต่งชั้นนำเนี่ยแล้วก็มีการโชว์ Sexy Bike Watch อ่าอันนี้ขาดไม่ได้อีกแล้วค่ะแล้วก็มี All Street Battle Show นะคะ
อ่าอันนี้สำคัญ <chuckles> ค่ะ
ที ที เอ็กซ์ Bike Stunt Show พร้อมกับคอนเสิร์ตสุดเร้าใจจาก Buddha Bless ทั้งหมดนี้ชมฟรีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะอืม
สิบหกกันยายนนี้ห้ามพลาดค่ะ
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้ามีความน่าสนใจของการแข่งขันลุยศึกออสเตรเลียนมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะติดตามชมได้ช่วงหน้าค่ะ